ฮัลโหลฮัลโหลฮัลโหลโยเย่
เออมาทำอะไรที่นี่กันเนี่ย
เดี๋ยววันนี้จะมาช้อปปิ้งหน่อยนะทุกคน
ช้อปปิ้งเหรอ
ใช่จะมาช้อปปิ้งนิดนึงก่อนนะเดี๋ยววันนี้เราจะมาในธีมสีที่มีชื่อว่า Rainbow
แล้วชุดก็เป็นชุด rainbow อยู่แล้วไง
แหมแต่ว่ามัน rainbow ไม่สุดไงแล้วนี่ทำไมมีพี่ฝนหลายคนเหลือเกิน
เออ
เดี๋ยวทำไมมีเยอะจังเลยอ่ะ
ก็โลกนี้มันก๊อปปี้ใครก็ได้อะ
โอ้แสดงว่าตอนนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า
ชื่อว่า
Roblox Creator ใช่ป่ะ
Roblox Avatar Creator
Roblox Avatar Creator เพราะฉะนั้นใน map นี้ก็จะมีพี่ฝนแบบเยอะมากเลย
เดี๋ยวกลับไปเป็นตัวเองดีกว่าสับสน
<laughs> เยอะจัดๆเลย เยอะจัดเลยแม้กระทั่งหูดูดิ เนี่ยเห็นไหมใส่หูนางเงือกมาเพื่อนยังมีหัวนางเงือกเหมือนกันเลย
อือหือมีหูนางเงือกเลยแหลมๆเนี่ยเหรอ
ใช่ใช่มีแหลมๆเอาเป็นว่าเดี๋ยววันนี้นะเราจะมาช้อปปิ้งอันนี้เลยชุดในธีมที่มีชื่อว่า Rainbow นี่ไงมาแล้ว
Rainbow เลยเหรอ
ใช่ rainbow เดี๋ยวลองใส่ให้ดูก่อนนะอุ้ยมันมี rainbow เยอะมากเลยอ่ะพี่เอก ปกติเราจะทำทุกอย่างให้มันเป็นแบบสีแดงสีเหลืองสีเขียวใช่ไหม
อ่า
เดี๋ยววันนี้เราจะมาขอแบบ rainbow บ้าง
อ๋อได้แล้วได้ชุด rainbow ไปแล้ว
ไหนชุดไหนอ่ะ
ชุดนี้เลยเท่ไหม
ไหนขอดูหน่อยดิ
แต้มแต้มแต้ม
โอ้โห นี่มันชุดอะไรอ่ะ
ชุดตัวตลกอ่ะ
เฮ้ยเดี๋ยวก่อน พี่เอกเดี๋ยวนะก่อนจะเป็น rainbow นี่ใครอ่ะ
ไหนอ่ะ
โอ้สวยจัดเลยอ่ะ
อ๋อเขาเป็น angel เหรอ
โอ้เป็น angel น่ะ โอ้แสดงว่าในนี้นี่เราสามารถเป็นใครก็ได้ใช่ป่ะ
อ๋อ โอ
โอ้กระโปรงแบบน่ารักมาก้เลยอะดูดิ
ฮะ
กระโปรงน่ารักจัด
อ้าวแล้วไม่ rainbow แล้วเหรอ
มันหลายอย่างจังเลยคิดไม่ออกงั้นเอาเป็นว่าเดี๋ยวขอ rainbow ก่อนก็แล้วกันมันหลายใจอะ
เดี๋ยวจะ
เดี๋ยวอุ้ย มีเยอะเดี๋ยวอันนี้ดีกว่าพี่เอก
อะไรอ่ะ
อันนี้ดีกว่านี่ พี่เอกพี่ฝนกลายเป็นอันนี้ไปแล้ว
เป็นอะไรอ่ะ
เป็นยูนิคอร์น
เป็นยูนิคอร์นเลยเหรอ
ดูดิ
ไหนอ่ะ
กลายเป็นยูนิคอร์นไปแล้วอ่ะ
นี่ดูตัวพี่เอกดิ
เนี่ยดูดิ ดูหางดิ
พี่เอกกลายเป็นทุเรียนไปแล้วอ่ะ
ทุเรียนอะไรอ่ะ
มันเป็น <laughs> กลายเป็นทุเรียนไปแล้วอ่ะทำไงดีอ่ะ
โอ้น่ารักสุดเลยอ่ะ
เอ้ย
เออน่ารักน่ารักดีเดี๋ยวขอกลับไปเป็นตัวเองก่อน ปึ๊บนี่
อ้าว แล้วก็ไม่ได้ชุดสักทีดีอย่างนั้นนะ
ก็ยังไม่ได้ไงมาเลือกก่อนไงเดี๋ยวเรามาเลือกก่อน
โอ้ เฮ้ยพี่ฝนดูดิ
โอ้มี rainbow หลายอย่างเลย
ตอนนี้ตัวพี่เอกผอมไปเลยอ่ะ
อุ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ อุ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ
พี่เอกใส่ไม่ได้มันเป็นชุดผู้หญิง
เนี่ยดูดิ อุ้ยน่ารักอ่ะดูดิ เป็นม้ายูนิคอร์นไปเลยอ่ะ เห็นปะ เป็นม้ายูนิคอร์นไปน่ารักสุดๆเลย
มันก็ดีนะแต่ว่าพี่เอกยังหา rainbow ที่มันเข้ากับพี่เอกไม่ได้เลย
เดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อนอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวพี่เอก
ฮะ
เดี๋ยวนะ
อะไร
หน้านี้มาจากไหนอ่ะ
หน้าไหนอะ
หน้าแบบยิ้มยิ้มมันเนี้ย
หน้ายิ้มยิ้มก็ Dynamic Head ข้างๆไง
Dynamic Head หรอ
เออนี่ไง
เดี๋ยวนะ Dynamic Head เอ้ยน่ารักอ่ะ
หน้ามันจะแบบเม่อเม่อหน่อยอะดูดิ
น่ารักอ่ะ เออน่ารักสุดอ่ะ เออดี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 นี่ยิ้มได้ด้วย
ดูหน้าดิหน้ามันจะเม่อๆหน่อยนะ
ไหนอะ
เนี่ย
<laughs>
เงอ
น่ารักอะดูดิ
เออ
เออ แสดงว่า Roblox เขาจะมีการอัปเกรดอัปเดตขึ้นมาใหม่อีกแล้วใช่ป่ะเนี่ยแบบเนี้ย
น่าจะใช่นะ
อู้น่ารักมากเลยอะ
นี่พี่เอกยังหาชุดไอ้นี่ไม่ได้นะ
เดี๋ยวขอแคตตาล็อกใหม่ก่อน ปึ๊บ
เฮ้ยเดี๋ยว
โอ้มีหลายอย่าง
ตัวพี่เอกชักเริ่มเละแล้วเดี๋ยวก่อนขอกลับไปเป็นคนเดิมก่อนนะ
โอ้มีหลายแบบหลายแบบขั้นตอนมากเลยอะทุกคนดูดิ
อื ม
มีหลายชุดมากเลยเดี๋ยวนะเมื่อกี้แอบมองอยู่แล้วเจอเว้ย อันนี้สวย
ใสแหนวเลย
เฮ้ยอันนี้สวยใช้ได้เลย ดูดิ ชุดนี้ใช้ได้เลยอ่ะพี่เอก
เออมันใสๆนะ
น่ารักดีอ่ะ
พี่เอกไม่มีชุดที่มันเข้ากันเลย
โอ้งั้นพี่ฝนเอาชุดนี้เลยได้เปล่าอ่ะ
ชุดนั้นเหรอ
โอ้ใช่เนี่ยเอาเลยนะ
เออ
จัดไปเลยนะ จัดไป
บายเลยเหรอ
จัดไปเรียบร้อยได้แล้วโอเคทุกคนเราได้มาแล้วชุดยูนิคอร์น นะแล้วก็เรนโบว์ด้วย
เดี๋ยว
ได้แล้วทุกคน
ซื้อกันดื้อๆอย่างนี้เหรอ
เราเป็นเจ้าของแล้ว
ฮะ
เราเป็นเจ้าของแล้วเดี๋ยวมันจะมีเรนโบว์อีกข้างล่างเดี๋ยวขอใส่ดูหน่อยโอ้ยชุดนี้มันสั้นไปทุกคน เดี๋ยวนะเดี๋ยวขอมีเรนโบว์อีกชุดหนึ่งมันจะน่ารักสุดๆเลยอ่ะ
แต่พี่เอกว่าชุดเรนโบว์มันไม่ค่อยเข้ากับพี่เอกเท่าไหร่เลย
มันเข้ากับพี่ฝนมากนี่แล้วก็เรนโบว์นี้ นี่โอ้โห โอ้โห
อะไรของพี่ฝนเนี่ย
ดูดิ น่ารักจัด น่ารักมาก
มันจะเข้มแปรดไปแล้ว
เออเข้มแปรดเลยเดี๋ยวเอาเลยจัดเลย จัดเลย บายเรียบร้อย
ฮะ
จัดมาแล้ว
เอากันดื้อๆอย่างเงี้ยเหรอ
เดี๋ยวไปดูผมหน่อย บายนี่เราบายยังเนี่ย เราบายแล้วใช่ไหมโอเคเราบายแล้วเดี๋ยวไปดูผมหน่อย
บายแล้วมั้ง
rainbow ดิ
โอ้โห
R A อะไรนะ I N B O W
อ่า
rainbow นี่ rainbow โอ้โห เพียบเลยอะ อย่างเยอะ
พอใจยัง
เดี๋ยวรอเดี๋ยวโอ้ยนี่น่ารักอะ พี่อยากดูอันนี้ดิ
อันไหนอะ
เนี่ย เดี๋ยวเอาอันนี้ออกก่อนชุดรีมูฟของเก่าออกก่อนแป๊บนึง
อะไรของพี่ฝนเนี่ย
ดูดิ น่ารักจัดเลยอะ
อ่าผมเรนโบว์ผมเรนโบว์
โอ้ ไหน
ผมเรนโบว์
เอาอันนั้นเหรอ
อู้
เอานี่เหรอ
ให้ดูเฉยๆไม่ได้ซื้อใครจะซื้อ
โอ้ เดี๋ยวพี่ฝนขอกลับไปดูหัวเรนโบว์มันมีแบบทรงผมพี่ฝนที่มันเป็นเรนโบว์เปล่าอ่ะ
น่าจะมีอะนะ
ต้องลองหาดูก่อนนะ
เอาออกก่อนนี่เบคอนเรนโบว์
โหน่ารักมากเลยอ่ะทุกคนอยากจะบอกว่าสีเรนโบว์เป็นสีโปรดของพี่ฝนเลยนะ นี่เลยทุกสีอ่ะ มีทุกสีทุกคน
นี่เรนโบว์ไปไหนแล้ว
นี่เดี๋ยวแป๊บนึงกำลังหาอยู่หาผมตัวเองที่มันเป็นผมปลายข้างหน้าเป็นเรนโบว์อ่ะ
เนี่ย เรนโบว์
อุ้ยอันนี้ใช้ได้อันนี้ใช้ได้ทุกคนดูดิ เดี๋ยวนี่มูฟอันนี้ออกก่อน นี่โอ้โห
อะไรของพี่ฝนเนี่ย
นี่อะไรอ่ะ โอ้เห็นเปล่าอุ้ยอันนี้น่ารักอ่ะ แต่ว่าผมมันแบบไอ้นี่ไปนิดนึงอ่ะพี่เอกดูดิ ดูผมข้างบนมันเขาเรียกว่าอะไรนะหัวโล้นไปหน่อย
เนี่ยเรนโบว์
เรนโบว์อันนี้ก็สวยนะพี่เอกนี่ฝนไปขอผมต่อแป๊บนึง
เหมื อนนกหัวขวานเลยตอนนี้
มันก็จะมีประมาณนี้อ่ะสีผมที่เป็นเรนโบว์มันไม่มีสีผมของพี่ฝนน่ะ น่าเสียดาย
ไม่มีเลยเหรอ
ไม่มี
นี่เรนโบว์เรนโบว์
มีอันนี้อีกอันนึง
เรนโบว์สั้นนี่เรนโบว์สั้น
โอ้มันเหมือนกันเดี๋ยวแป๊บนึงพี่เอกรอแป๊บนึงนะ เดี๋ยวเพื่อนรอหน่อยนะใจเย็นนะ
มีแต่หัวโล้นๆหน่อย
เนี่ยมันมีแต่แบบนี้แล้วอ่ะ นะมีสองแบบสองทรง มีอันนี้
เรนโบว์สั้นเรนโบว์สั้น
มีเรนโบว์สั้น
หัวเราะอะไร
ก็น่ารักดี
เฮ้ยเจอแล้ว
ไหน อันนี้เลย
ว้าว
ใช้ได้ใช้ได้
นี่มันทรง
ทรงพี่เอกนั่นแหละ
เกือบจะถูกทรงพี่เอกแล้วแต่ว่าไม่ใช่นะแต่ว่ามันก็เป็นเรนโบว์นั่นแหละ
ใช่ใช่ ได้อยู่แต่พี่ฝนไม่มีอ่ะทำไงดีอ่ะมันก็เหลือแค่นี้อ่ะ
โอ้ ว้าว
มันเหลือแค่นี้ก็ไม่เป็นไรนะทุกคนเดี๋ยวเราก็จะเอาทรงเดิมก็แล้วกันนะ ทรงเดิมเดี๋ยวเราไปเดินกันใน Brookhaven หน่อยดีกว่าไหมอ่ะ
นะพี่เอกไม่ได้ซื้อไม่รู้จะเอาไปทำไมอะผมเรนโบว์
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ฝนจัดการเองทุกคน
หรือจะเอาผมเรนโบว์อันนี้นี่ผมเรนโบว์
นี่ อันนี้ก็น่ารัก
มาเป็นเห็ดเลย
มาเดี๋ยวกลับไปดูที่ Brookhaven เมืองของพวกเราดีกว่า
ฮะ
ไป
ไปแล้วเหรอ
อ้าวไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
ไป
นี่ไงพี่เอกเรากลับมาในเมือง Brookhaven ของพวกเราแล้วอ่ะ
โอ้พี่เอกไม่ได้สักชุดไง
นี่ไงดูดิโอ้โหอย่างน่ารักเลยอ่ะน่ารักจัดๆเลยดูดิ
โอ้โห
โอ้โห เยี่ยมยอดเลยแต่เหลือผมอย่างเดียวอ่ะเมื่อกี้ไม่ได้ซื้อมาใช่ป่ะแต่ว่าในนี้มันน่าจะมีอยู่นะ พี่เอกลองเปลี่ยนดูดิ
เนี่ยพี่เอกจะบอกว่าพี่ฝนเนี่ยใส่ชุดมาเข้ากับบรรยากาศตอนนี้พอดีเลย
ผมเรนโบว์อ่ะ ทำไมเหรอ
เนี่ยฝนตก
มีอะไรเหรออ้าว
ซูซา
ฝนตกเหรอ
ตกหนักด้วย
โอ้ โหเซ็งเลยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน เดี๋ยวขอเปลี่ยนก่อนแป๊บนึง
มันเปลี่ยนผมได้ด้วยเหรอ
<laughs> เปลี่ยนผมได้ดิเดี๋ยวหาผมที่มันเป็นเรนโบว์ในนี้ดีกว่า มีหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
เราเปลี่ยนตรงนี้เลยไม่ได้เหรอ
นี่ไงเดี๋ยวพี่ฝนเปลี่ยนในนี้ไงมีเปล่าไม่รู้
เปลี่ยนไม่ได้จริงๆด้วยได้สีชมพูอ่ะ
ได้สีชมพูสีเดียวเหรอ อย่าบังหน้าดิบังหน้าเราอีก
เอาไม่รู้ว่าบังจะมาบ่นอีกเดี๋ยวก่อน
แป๊บนึงแป๊บนึง มีหรือเปล่านี่ไงมันมีเรนโบว์อันนี้อันเดียวอ่ะ
หาผมก่อนนะ ผมมีน้อยไง
พี่เอกก็ลองเปลี่ยนดูดิ
งั้น แล้วพี่เอกจะมีผมให้ไหมเรนโบว์เนี่ย
มีมั้งผู้ชายอ่ะเรนโบว์สีข้างล่างเปล่าอยู่ข้างล่างสุดเปล่า
เดี๋ยวเลื่อนดูตาลายแล้ว
นี่ไงมันมีอันเนี้ยทุกคน เนี่ยมันจะมีสองแบบเห็นปะนี่เห็นไหมนี่ก็เรนโบว์นี่ก็เรนโบว์ได้อยู่นะ
เรนโบว์เนี่ยเหรอ
เออนั่นแหละ
เรนโบว์เนี่ย
เออนั่นแหละได้อยู่พี่เอก
ฮะ หรือเอาเรนโบว์นี้ดีเนี่ยเรนโบว์นี้
เฮ้ยได้อยู่ก็พอได้อยู่นะ เนี่ยเห็นไหมมันก็จะเป็นเรนโบว์ประมาณนี้ทุกคนเดี๋ยวหันหลังให้ดูนี่เห็นไหมแบบนี้ได้ไหม
โอ้โห
แสงไม่ค่อยมีเลยขอไฟฉายหน่อย
พี่เอกว่าเขาใส่เยลเยอะไปหน่อยนะไฟฉายเลยเหรอ
เออมองไม่เห็นนี่เห็นไหมมันก็จะมีแสงฟุ้งฟริ้งฟุ้งฟริ้งเปล่งประกายออกมาเห็นป่ะ
อ่ะ อ่ะ
เออแบบนี้ก็เท่ดีเห็นไหม
เอาแค่นี้เหรอ
ดูดิเป็นสีเรนโบว์โอ้อากาศตอนนี้ไม่ค่อยดีมีบ้านหลังไหนที่แบบ เป็นสีเรนโบว์บ้างไหมอ่ะ
บ้านสีเรนโบว์เหรอ
เออมีแม่บ้านสีเรนโบว์มีป่ะ เดี๋ยวเราไปสร้างใกล้ๆบ้านเพื่อนกันแล้วกันแล้วบ้านเพื่อนเป็นแบบหลายๆสีใช่ไหมเราก็ไปสร้างแบบใกล้ๆตรงนั้นแล้วแถบละแวกนั้นก็จะกลายเป็นแบบบ้านเรนโบว์
อือหือ จริงเหรอ
นี่ไงเพื่อนฝั่งนี้เป็นสีชมพูไปแล้ว โอ้โหฝนตกอีก เดี๋ยวพี่ฝนมาสร้างฝั่งนี้
แล้วพี่เอกต้องสร้างด้วยไหม
สร้างดิเราจะได้รู้ว่าบ้านเราเนี่ยนะมันเป็นเรนโบว์จริงหรือเปล่า
แล้วพี่ฝนเอาสีอะไร
เดี๋ยวพี่ฝนเอาสีชมพูไง
เฮ้ยพี่เอกกดสร้างบ้านไม่ได้อะอ๋อ
นี่ ปึ๊บ นี่เลย ฝนดันตกอะไรตอนนี้ก็ไม่รู้เนี่ย นี่มาแล้วเดี๋ยวเปลี่ยนสีก่อน
ต้องไปเปลี่ยนตรงไหนอะพี่ยังไม่เคยเปลี่ยนสีบ้านเลยนะเนี่ย
นี่ไงเปลี่ยนตรงนี่ไงกล่องบ้านอ่ะกล้องบ้านอ่ะแล้วเราก็เปลี่ยนเป็นสีชมพูนี่
เปลี่ยนตรงกล่องบ้านน่ะเหรอ
เออตรงกล้องบ้าน
แล้วพี่เอกต้องเอาสีอะไรสีเหลืองเหรอ
ปึ๊บ เรียบร้อย มาแล้วบ้านพี่ฝนเป็นสีชมพูแล้วเห็นเปล่า นี่เห็นไหมนี่ สวยสุดๆบรรยากาศไม่ค่อยเป็นใจเลยทุกคนฝนตก
นี่พี่เอกเปลี่ยนเป็นสีเหลืองให้แล้ว
เห็นไหมแล้วแวกบ้านพวกเราก็จะกลายเป็นเรนโบว์เรนโบว์แบบเปียกๆกับฝนตกพอดี
โอ้มาแล้วมาแล้ว
เดี๋ยว
ได้เท่านี้นะ
ได้แล้วเนี่ยทุกคนเห็นไหมในวันนี้เราก็จะมีบ้านเรนโบว์นะเสื้อผ้าเป็นสีเรนโบว์เรามีของกินตรงไหนในบ้านที่มันเป็นเรนโบว์อีกมั่งอะ
ของกินน่ะเหรอ
ของกินในบ้านอะมีไหม
ของกินมันไม่เรน
เดี๋ยวให้เป็น roommate ก่อน
มันไม่เรนโบว์นี่นะพี่ฝน
เดี๋ยวให้เป็น roommate ก่อนเดี๋ยวให้เพื่อนเป็น roommate ก่อนไปพวกเราเข้าบ้านกันมาเร็วเดี๋ยวไปดูของกินในบ้านก่อนดีกว่า
อืม
มาเร็วมีอันไหนที่มันเป็นแบบหลายๆสีบ้างไหม
อันไหนหลายๆสีอ่ะ
นี่ ไงเดี๋ยวขอดูสิของกินเรนโบว์มีไหมทุกคนไปดูในตู้นั่นดิตู้เย็นดิ
ของกินเรนโบว์
เออของกินเรนโบว์มีเปล่า
ไม่รู้เหมือนกัน
เปิดตู้มา นี่ โอ้โหของกินไม่มีเรนโบว์อ่ะมีแต่ไอติมช็อกโกแลตกับวานิลาทำไงดีอ่ะ
ก็มีแค่นั้นแหละ
มีแค่นี้เหรอแล้วในกูเป๋าเรามีอะไรอีกหรือเปล่า
อืม ในกูเป๋าเราเหรอ
เออในกูเป๋าเรามีของกินอะไรอีกไหมอ่ะ
อันที่น่าจะเป็นเรนโบว์เหรอ
นี่ไงเจอแล้ว เค้ก rainbow
เค้กเรนโบว์
เค้ก rainbow เห็นเปล่านี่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 เห็นไหมวางไว้บนโต๊ะเค้ก rainbow สวยสุด เดี๋ยวนะ accessory มีอีกไหม accessory
ไม่มีอ่ะมีแต่ขนมของกินอันนี้พอจะโบได้ไหม
ก็พอได้อะนะ เดี๋ยวมาดูกูเป๋าข้างในดูซิว่าอันไหนที่มันมีหลายๆสีอีกว่ะ accessory ข้างในอ่ะนี่ไงมีปีก rainbow
ปีกเรนโบว์อะไรของพี่ฝนเนี่ย
ปีก rainbow มีกระเป๋าเนี่ยกระเป๋าก้อนเมฆ rainbow ด้วย
กระเป๋าก้อนเมฆก็เรนโบว์เหรอ
ใช่ใช่เดี๋ยวให้ดูนี่ไงกระเป๋าก้อนเมฆเป็น rainbow เห็นไหม
อ๋อ
เห็นปะเป็นก้อนเมฆแล้วก็มีแบบเหมือนกับที่ห้อยเป็น
เห็นเห็น
rainbow ด้วยทุกคน
อืม
โอ้เยี่ยมเลยสวยมีอะไรอีก
มีอะไรอีกครับพี่เอกกำลังหาอยู่เดี๋ยวก่อน
มีอะไรอีกไหม
หาไม่ค่อยเจอเลยนะ
นี่ไง
เฮ้ยพี่เอกเจอหมวกเรนโบว์นี่ไง
นี่ไงอันเนี้ยเขาเรียกว่าอะไรนะคาถาแม่มด นี่
เออ
คาถาแม่มดข้างหลังมีอุปกรณ์ rainbow น้ำยา rainbow ทุกคน
อันนี้เป็นหมวกเรนโบว์
นี่ ไหนหมวก rainbow อยู่ไหน
หมวกอยู่ที่หมวกไงหมวกเรนโบว์
อยู่ที่หมวกเหรออยู่ที่หมวกเหรอเอาได้เดี๋ยวไปลองใส่ดูอ๋อมีหมวก rainbow ด้วยเหรอ
อ่ะฮะ
ลองใส่ดูสิ
นี่เลย ล่มเรน
ล่ม rainbow
ล่มหมวกล่มเรนโบว์
แป๊บหนึ่งเดี๋ยวลองดูก่อนอ๋อนี่ไงหมวก rainbow อันนี้ เดี๋ยวพี่ฝนขอเปลี่ยนเป็นอันนี้ดีกว่านี่ไง rainbow จริงด้วย นี่ไง
อันนี้มันแว่นเรนโบว์ไหมเนี่ย
<laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่เล่นแว่น rainbow แล้วนี้ไม่ใช่แล้ว
ไม่ใช่อีกเหรอ
นี่เรียบร้อย
หายากอย่างเอาผ้าพันคอเรนโบว์จะเอาโบว์ขนาดไหนเนี่ย
โอ้โหทุกอย่างเป็น rainbow หมดเลยมีอีกเปล่าเดี๋ยวดู accessory ต่อหางแม่มีตรงหางที่มันเป็น rainbow แม่ rainbow อ่ะ
หางไม่รู้นี่เรนโบว์เปล่าไม่รู้ใส่
นี่ไง ถังขยะ rainbow เนี่ย <laughs>
มันจะดีเหรอ
เนี่ยถังขยะ rainbow ทุกคน
ถังขยะเรนโบว์เลยเหรอ
อ๋อเฮ้ยท้องฟ้าสดใสแล้วออกมาได้แล้ว
ท้องฟ้าสดใสแล้วด้วย
นี่ไง โอ้เยี่ยมเลยทุกคนในที่สุดวันนี้พี่ฝนก็กลายเป็น rainbow สมใจหลังจากที่ฝนตกมันก็จะมี rainbow ออกมาใช่ไหมล่ะ
ไหนเรนโบว์
นี่ไงพวกเรานี่แหละเป็น rainbow
โบพอยังเนี่ย
เนี่ยโบพอแล้วทุกคน
โอ้โหสี
สุดยอดไปเลยนี่วันนี้พวกเราเป็น
แสบลูกกระตามากไหม
rainbow กันหมดเลยทุกอย่างเป็น rainbow สุดยอด เยี่ยมยอดมาก เดี๋ยวคราวหน้าจะเป็นสีอะไรอย่าลืมติดตามนะจ๊ะวันนี้บุยบุย
บุยบุย
Silhouettes of you are like a taunt. Never really know just what you want. With you I don't ever feel calm.